สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับ FC ท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และชาวลัคนาและราศีธนูทุกท่านคะ มารับฟังกันค่ะดาวพระเกตุย้ายรอบนี้จะนำสิ่งดีๆจะผลักดันสิ่งดีๆด้านใดมาให้กับท่านบ้างทรัพย์สินเงินทองหรือว่าการงานหรือว่าโชคลาภที่ท่านคาดไม่ถึงและที่สำคัญท่านมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยนะคะดาวพระเกตุย้ายในวันที่ 18 มิถุนายนไปจนถึง 13 สิงหาคม ปี 2567 การที่ดาวพระเกตุย้ายรอบนี้นะคะจะมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีรายรับเข้ามามากขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหรือทำอาชีพอิสระมีงานส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนั่นแหละค่ะ งานอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตามในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายรอบนี้รายรับของท่านนั้นจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่ามากหรือน้อยก็จะขึ้นอยู่กับงานที่ท่านทำด้วยนะคะแต่รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะท่านจะสังเกตได้เลยว่าเงินของท่านนั้นเพิ่มขึ้นนะคะรายรับเพิ่มขึ้นเป็นช่วงที่ท่านขยันมากและ มักจะมีไอเดียดีๆในการหาเงินนะคะแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานหาเงินพอสมควรเพราะว่าเป็นช่วงที่ทำงานไปวางแผนการทำงานไปและใช้ความคิดไปข้อดีก็คือว่าท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มท่านจะค้นพบช่องทางการขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านก็จะค้นพบ ช่องทางการขยับขยายตลาดใหม่ๆโอกาสใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินจะเข้ามาหาท่านสติปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียดีหาเงินเก่งท่านมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรแข่งขันอะไรกับใครท่านก็มักจะชนะหรือว่าอยู่เหนือคู่แข่งเสมอช่วงนี้นะคะ ท่านจะทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่เป็นช่วงที่ท่านนั้นยิ่งทำยิ่งได้ท่านจะไม่มีคำว่าทำฟรีหรือว่าทำแล้วมีแต่ขาดทุนเหมือนช่วงที่ผ่านมา บางท่าน นอกจากท่านจะได้เงินจากการแก้ไขปัญหาแล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ท่านยังจะมีชื่อเสียงจากการแก้ไขปัญหาคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นคนจะจับจ้องท่านจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านในเรื่องของการงานเป็นช่วงเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะดาวพระเกตุย้ายช่วงระยะเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองท่านอะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น หากท่านกำลังจะแย่ก็เหมือนกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ รอดปลอดภัยทุกเรื่องทุกครั้งสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านนั้นมองหาไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายหรือว่าจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆปรับเปลี่ยนการขายได้ยิ่งดีพลิกแพลงการขายได้ยิ่งจะเป็นผลดีต่อตัวท่านเพราะว่าท่านนั้นยอดขายจะเพิ่มขึ้นได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาด้วยนะคะและที่สำคัญท่านมีดวงได้ออเดอร์เพิ่มฉะนั้นลองมองหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยส่งเสริมการขายนะคะ แนะนำนะคะช่วงนี้ห้ามขายแบบเดิมๆเด็ดขาดหากท่านไม่ทำการกระตุ้นยอดขายขายแบบเดิมๆขายแบบที่เคยขายมาบอกเลยว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะคิดหนักพอสมควรดาวย้ายรอบนี้มาเพื่อส่งเสริมการเงินท่านโดยเฉพาะอย่าอยู่เฉยๆท่านจะต้องขยับนะคะชาวราศีธนูไม่ว่าท่านกำลังจะทำอะไรก็ตามและหวังว่าสิ่งที่ท่านทำจะทำให้ท่านนั้นมีรายรับเข้ามาเพิ่มนะคะเงินเข้ามา เพิ่มขึ้นขอให้ท่านนั้นลุยให้เต็มที่นะคะมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะเงินเข้ามาเยอะกว่าปกตินะคะในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายรอบนี้ท่านค่อนข้างที่จะดวงดีพอสมควรนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นการเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ถือว่าดี ช่วงนี้นอกจากท่านยิ่งทำยิ่งได้แล้วนะคะบางท่านนะคะจะหากท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าชาวลัคนาและราศีธนูท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินท่านมีดวงได้เงินที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงว่าจะได้นะคะไม่คิดว่าจะได้กลับได้มามีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยเงินจะไม่ว่าท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ซึ่งเป็นเงินที่ท่านควรจะได้ท่านมีดวงจะได้เงินนั้นมาค่ะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้คนจับจ้องจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินมีคน ใช้ไหว้วานท่านให้ทำนั่นทำนี่บ่อยขึ้นและที่สำคัญการที่มีคนใช้ไหว้วานนั่นหมายความว่าท่านจะมีรายรับพิเศษเข้ามาบางท่านก็จะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนนะคะแต่การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นเงินหมุนนะคะได้มาจ่ายไปเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของท่านเพิ่มขึ้นเมื่อใดก็ตามที่มีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีรายจ่ายที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งช่วงนี้นอกจากจะมีรายจ่ายที่ท่านจำเป็นที่จะต้องจ่ายแล้วก็ยังมีรายรับแบบแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงรายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีบางช่วงที่รายรับของชาวลัคนาและราศีธนูนั้นเข้ามาดีพอสมควร ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการใช้เงินนะคะ วางแผนการใช้เงินได้ยิ่งดีอะไรที่อยากได้ก็จริง แต่หากสิ่งนั้นยังไม่จำเป็น รอได้ก็ให้ท่านรอไปก่อน วางแผนการใช้เงินดีๆ อย่าประมาทการใช้เงินเด็ดขาด เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ ข้อดีก็คือว่าการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเข้ามาเยอะแต่ว่าท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะ ที่สำคัญหากเงินกำลังจะขาดมือก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงินเข้ามือมาทุกครั้งไป และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงิน แม้แต่เอ่ยปากขอกู้ยืมก็มักจะสำเร็จนะคะ ท่านใดที่ทำธุรกรรมด้านการเงินทำเงินขอทำเรื่องขอกู้ยืมกับสถาบันการเงินต่างๆ โอกาสสูงมากที่ท่านจะทำสำเร็จมีข่าวดีเข้ามานะคะ และจะมีเรื่องแปลกๆมีเป็นเรื่องที่ท่านนั้นไม่สามารถบอกใครได้คือสัมผัสกับสิ่ง เร้นลับได้นะคะเร้นลับได้ ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรท่านได้ แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้นะคะทำบุญก็ทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้ แต่แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยกว่าที่ผ่านมานิดนึงนะคะ คือพูดได้ง่ายยิ่งทำบุญยิ่งได้ หรือสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้ สิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านนั้น ทำมาจะส่งผลดีแก่ตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้ และปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ช่วงนี้ปัญหาเหล่านั้นจะมีทางแก้ทางออกนะคะ บางปัญหาก็จะจบลง หากทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้นเช่น ได้ค่าล่วงเวลา หรือว่ามี ค่านั่นค่านี่เพิ่มเข้ามาเป็นกรณีพิเศษนะคะ และที่สำคัญเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่านดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและการเงินนะคะ คนที่เคยช่วยเหลือท่านมาจะกลับมาช่วยเหลือท่านได้อีกครั้ง มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ จะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นต้องเสียเงิน ไปกับรถและบ้านนะคะ ข้อดีก็คือว่า สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำและท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำช่วงนี้ท่านจะได้ทำ หากคาดหวังเงินจากส่วนใด ท่านก็จะได้เงินจากส่วนนั้นมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เหมาะแก่การหารายได้พิเศษนะคะสำหรับท่านใดที่มีความรู้ที่หลากหลาย หากท่านนั้นตั้งใจที่จะรับงานพิเศษท่านจะได้ทำในช่วงระยะเวลานี้นะคะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและราศีธนูทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านคือผู้โชคดี มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ